ตำรวจท่องเที่ยวอีสานบุกจับแก๊งค้ายาและปืนเถื่อนพร้อมขยายผล สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พันตำรวจเอกปิยพลเอ็นสาร ผู้กำกับการหนึ่งกองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวสอง เปิดเผยผลปฏิบัติงานตามนโยบายของพลตำรวจโทศักดิ์ศิราเผือกอ่ำ ผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว และคำสั่งของพลตำรวจตรีเอกภพอินทวิวัฒน์ ผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยวสอง ที่กำชับให้กวาดล้างอาชญากรรม โดยเฉพาะคดีเกี่ยวกับยาเสพติดและอาวุธปืน ตำรวจได้รับเบาะแสจากชาวบ้านในตำบลปราสาท อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ ว่ามีผู้ต้องสงสัยสองราย คือนายพานุพงษ์และนายพงศิริ ค้ายาบ้าให้กลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่ และยังครอบครองอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต จนเวลาต่อมาเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนตำรวจท่องเที่ยวลงพื้นที่ตรวจสอบบ้านเลขที่ ห้าสิบแปด หมู่หนึ่ง และพบบุคคลทั้งสองมีพิรุธต้องสงสัย จึงแสดงตัวเป็นเจ้าหน้าที่ขอตรวจค้น ผลการตรวจค้นพบยาบ้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เม็ด ปืนยาวหนึ่งกระบอก จึงทำการจับกุม และแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง และอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต จากนั้นนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรขุขันธ์เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย ตำรวจยืนยันจะเร่งขยายผลหากพบว่ามีบุคคลใดเกี่ยวข้องเพิ่มเติม จะจับกุมดำเนินคดีโดยไม่มีละเว้น